สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
3 1 3 3 2 6
สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูรัชนกอวรรณานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์เข้มข้นชั้นป .3/2 นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้ลองเข้าไปเรียนใน MathWiz หรือยังคะ ถ้าใครนะคะยังไม่ได้เข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะคุณครูฝากให้นักเรียนนะคะเข้าไปทำด้วยนะคะ ยังมีนักเรียนอยู่ประมาณ3คนนะคะคุณครูเข้าไปเช็คและมีนักเรียนประมาณ3คนยังไม่ได้เข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ก็ ในนั้นนะคะคุณครูก็สามารถเข้าไปดูอายุทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนได้นะคะถ้านักเรียนเข้าครบหมดแล้วนะคะคุณครูจะ ส่ง ผลการทดสอบให้นักเรียนไปดูเป็นรายบุคคลนะคะแต่รอให้นักเรียนเข้าสอบให้ครบทุกคนก่อนนะคะ นักเรียนได้ทราบข้อตกลงแล้วใช่ไหมคะในการเข้าเรียน ในโปรแกรม MathWiz ที่เรา ได้ที่คุณครูทาง หน่วยงานเขาได้อบรมให้นักเรียนนะคะและคุณครูประจำชั้นก็ได้แจ้งให้นักเรียนทราบแล้วนะคะว่าให้นักเรียนเข้าไปเรียนอย่างน้อยสัปดาห์ละประมาณ 30-60 นาทีใช่ไหมคะอาจจะเป็นวันละชั่วโมงก็ได้นะคะ หรือใครอาจจะเข้าไปมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าคุณครูขอเน้นย้ำว่านักเรียน อย่าเข้าไปตรงนั้นมากเกินไปจนทำให้ต้องเสียการเรียนในวิชาปกติของเรานะคะวิชาภาษาไทยวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษหรือวิชาอื่นๆนะคะที่เราเคยเรียนตามปกติตามตารางนักเรียนไม่ควรจะให้เสียนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้ช่วงนี้คุณครูเขาก็จะมีข้อสอบมาเพื่อให้นักเรียนได้เก็บคะแนน นะคะเป็นคะแนนเก็บ นะคะ ในร้อยนะคะ เพื่อที่จะตัดเกรดนะคะดังนั้นนักเรียนควรจะให้ความสำคัญ กับการเรียนในตรงนี้ด้วยนะส่วน Math Wiz นั้นเป็นการเรียนที่ ส่งเสริมนักเรียนนะคะให้มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์ที่ ดูพัฒนาการความรู้ด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียนนะเพื่อเป็นการเสริมให้นักเรียนนะคะแต่ในนั้นไม่ได้ตัดเกรดนะคะไม่มีเกรด3เกรด4ให้แต่ เป็นความสนุกสนานแล้วก็เป็นการเสริมสร้างนะสติปัญญาของเราในด้านคณิตศาสตร์นะคะฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ ทีนี้มาเข้าเรื่องคณิตศาสตร์เข้มข้นของเรานะคะ วันนี้คุณครูก็จะ ให้นักเรียนสร้างเกี่ยวกับสร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบนะคะซึ่งจะมีสถานการณ์มาให้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนลองฝึกคิดสร้างโจทย์แล้วก็คิดหาคำตอบเองนะคะพอหลังจากนี้นะหลังจากที่ นักเรียนเรียนเสร็จนะคะวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะคะซึ่งมีอยู่ในเล่มของเราแล้วนะอยู่ในเล่มสีชมพูของเรานี่แหละค่ะ นะคะอยู่ทางตอนท้ายประมาณหน้า 20 21 ประมาณ 21 เนี่ยค่ะ นักเรียนลองเข้าไปเปิดดูนะคะจะมีแบบทดสอบท้ายหน่วยอยู่ 20 ข้อนักเรียนอาจจะทำในเล่มนี้ก่อนนะคะแล้วก็มาทำใน Google Form ซึ่งคุณครูจะส่งไป หลังจากจบคลิปนี้นะคะนักเรียนก็เข้าไปทำนะอันนี้จะเป็นคะแนนเก็บ นะคะเป็นส่วนหนึ่งของ100คะแนนด้วยนะคะก็ฝากให้นักเรียนตั้งใจทำนะและครูกำหนดให้ทำได้แค่รอบเดียวด้วยนะคะดังนั้นนักเรียนต้องคิดคำตอบดีๆก่อนที่จะกดส่ง นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เราไปดูสถานการณ์การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบกันเลยนะคะ ค่ะเรามาดูสถานการณ์การสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบสถานการณ์แรกกันเลยนะคะ นี่ นักเรียนคุ้นเคยกับตัวเลขเหล่านี้ไหมคะอันนี้เป็นข้อมูลนะคะสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดแพร่เรานะคะเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ คุณครูก็ไปเอาข้อมูลมาจากในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ นักเรียนเห็นตัวเลขอะไรบ้างเหล่านี้นะคะ เราสามารถที่จะดึงตัวเลขหรือจำนวนเหล่านี้นะคะ มาสร้างเป็น โจทย์ปัญหาการบวกการลบได้นะคะ ครูจะขอยกตัวอย่าง นะคะ จะขอยกตัวอย่าง การสร้างโจทย์ปัญหาจากสถานการณ์จากตัวเลขที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ อย่างเช่น นะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดแพร่ในวันที่ 4 สิงหาคมนะพ.ศ. 2564 มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 45 คน ทำให้มีผู้ป่วยสะสม 724 คน จงหาว่ามีผู้ป่วยสะสมในวันที่ 3 สิงหาคม 2564 จำนวนกี่คน นักเรียนดูโจทย์นะคะ นี่ครูอาจจะสร้างโจทย์ที่มันอาจจะซับซ้อนนิดนึง เพราะว่า นะรักษาโจทย์ที่ ง่ายๆให้นักเรียนสร้างนะคะ หรือนักเรียนจะสร้างโจทย์ง่ายๆกว่านี้ก็ได้นะคะดูนะคะ ในวันที่ 4 เห็นไหมคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 45 คน ทำให้มีผู้ป่วยสะสม 724 คน นะนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ใช่ไหมคะ ที่ครูขีดเส้นเมื่อกี้ นะต่อไปไปดูสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่า นะ จงหาว่ามีผู้ป่วยสะสมในวันที่ 3 สิงหาคม กี่คน บอกวันที่ 4 มาแต่ให้หาวันที่ 3 มันแสดงว่าตัวเลข 2 ตัวนี้จะต้องเกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะ จะต้องเกี่ยวข้องกัน เกี่ยวข้องยังไงลูก วันที่ 4 มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 45 คน ทำให้มีผู้ป่วยสะสม 724 คน แล้วก่อนหน้านี้คือวันที่ 3 นะคะ ยอดผู้ป่วยสะสมนักเรียนคิดว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่า 724 คะ ก็ต้องน้อยกว่าใช่ไหม เพราะวันที่ 4 มีผู้ป่วยรายใหม่ 45 คน ดังนั้นนะวันโจทย์ข้อนี้นำมาทำไมกันเอ่ย ถูกต้องค่ะ นำมาลบกันนะคะ แล้วก็หาคำตอบได้ดังนี้ นี่ นะให้สถานการณ์มาแล้วก็เรามาสร้างโจทย์ปัญหา หรือนักเรียนอาจจะสร้างง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะ นะ เป็นการบวกยังไงก็ได้นะคะ ต่อไปเราไปดูสถานการณ์ที่ 2 นะคะ มาดูในสถานการณ์ที่ 2 นะคะ ทีนี้ นักเรียนเห็นภาพนี้อีกแล้วนะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยนักเรียน เชื้อไวรัส นะคะเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ สำหรับภาพนี้นะคะจะเป็นการติดเชื้อ โควิด -19 นะของประเทศไทยนะคะข้อมูลก็คือ นะข้อมูลเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมนะ 2564 นะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มในวันนี้นะคะ 20,920 คน นะ ส่วนเสียชีวิตมี 160 คน นะคะ เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยนะคะ ทุกคนก็ไม่อยากจะให้ตัวเลขเหล่านี้มันเพิ่มขึ้นเนาะ ดังนั้นนะเป็นห่วงนักเรียนนะคะก็นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะอย่าพยายามออก จากบ้านไปเที่ยวไปที่ไหนเนาะ ให้เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะจากตัวเลขที่กำหนดให้ตรงนี้เนาะเป็นตัวเลขจริงๆในสถานการณ์ปัจจุบันเราเลยนะคะ เราจะนำตัวเลขเหล่านี้มาสร้างโจทย์ปัญหายังไงเอ่ย นักเรียนลองคิดสิ ลองฝึกคิดจากตรงนี้นะคะ ช่วยคุณครูคิดแล้วลองเขียนใส่สมุดดูซิว่าจะแต่งยังไงนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะได้ทำเองจริงๆนะคะใน หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่คุณครูนะคะจะให้ก่อนนะคะอย่างเช่นนะ จากสถานการณ์โควิด -19 ของประเทศไทยในวันที่ 5 สิงหาคม 2564 มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 20,920 คน มีผู้เสียชีวิต 160 คน จงหาว่าในวันนี้มีผู้ติดเชื้อรวมกับผู้เสียชีวิตจำนวนกี่คน นี่โจทย์ปัญหาง่ายๆอย่างนี้ นะที่สำคัญเนาะนักเรียน ในการสร้างโจทย์ปัญหานะคะจากสถานการณ์หรือจำนวนที่กำหนดให้ ส่วนสำคัญที่สุดในการสร้างก็คือ 1 จะต้องมีเนาะมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นะคะหรือสิ่งที่โจทย์บอกเนี่ยอย่างน้อยมีสัก2อย่างมีข้อมูลให้นะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ จากนั้นก็เป็นอะไร สิ่งที่ โจทย์ถามนะคะสิ่งที่โจทย์ถามไอตัวสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยค่ะมันจะบ่งบอกให้เรา รู้ว่าเราควรจะใช้วิธีการ บวกหรือวิธีการลบนะคะ ดังนั้นมี2ส่วนนะ ส่วนที่ครูขีดเส้นสีแดงกับขีดเส้นสีม่วงตรงนี้ นะต้องมีให้ครบ จากนั้นเราก็มาหาคำตอบให้ด้วยนะนักเรียนข้อนี้นำมาทำอะไรกันคะ ดูจากสิ่งที่โจทย์ถามคือ ผู้ติดเชื้อรวมกับผู้เสียชีวิตแสดงว่านำมา บวกกันใช่ไหมคะ นำมาบวกกันก็จะได้คำตอบดังนี้ ง่ายๆแค่นี้เอง นะ เห็นไหมคะ ค่ะต่อไปนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 18 นะคะในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะหน้าที่ 18เกี่ยวกับ การ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบชุดที่ 1 นะคะคุณครูก็จะมีรูปภาพสินค้ามาให้นักเรียนนะแล้วนักเรียนนำนะข้อมูลนะราคาสินค้าเหล่านี้มาสร้างโจทย์ปัญหา แล้วก็หาคำตอบนะคะไม่ต้องเขียนแสดงวิธีทำก็ได้นะคะให้เหมือนตัวอย่างของที่คุณครูให้ทำเมื่อกี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะ มาดูตัวอย่างคุณครูจะเอา นะคะ ข้อมูลเหล่านี้มาสร้างโจทย์ปัญหายังไงนะคะ ตัวอย่างของคุณครูคุณครูบอกว่าคุณแม่มีเงิน 10,000 บาท แต่คุณแม่ต้องการซื้อตู้เย็นราคา 12,340 บาท คุณแม่ต้องหาเงินมาเพิ่มอีกกี่บาท เอ๊ะ ข้อนี้ดูสินักเรียนตรวจสอบดูสิว่ามันมีส่วนประกอบของโจทย์ปัญหาครบไหมเอ่ย มีสิ่งที่โจทย์ให้ก็คือ คุณแม่มีเงิน 10,000 บาท นะคุณแม่ต้องการซื้อตู้เย็นราคา 12,340 บาทใช่ไหมคะ แล้วสิ่งที่โจทย์ถาม คุณแม่ต้องหาเงินมาเพิ่มอีกกี่บาท ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่มีครบเลย2ส่วน นะคะ จากนั้นเราก็มาหาคำตอบนะคะ นักเรียนว่าข้อนี้นำมาทำไมกันเอ่ย ใช่แล้วนำมาลบกันนั่นเองนะคะ ก็จะได้คำตอบ นะ 2,340 บาทใช่ไหมคะ ทำได้ใช่ไหมคะแค่นี้แค่มี นะสร้างโจทย์เองแล้วก็หาคำตอบเองแค่นี้เอง ในหน้านี้จะมีอยู่3ข้อด้วยกันนะคะนักเรียนก็ไปสร้างโจทย์มานะคะมีให้มีทั้งบวกและลบครบเลยอาจจะอยู่คนละข้อหรืออาจจะเป็นการคิดขั้นตอนเดียวหรือ2ขั้นตอนก็ได้นะคะ ครูจะดูความสามารถของนักเรียนเนาะ ไปดู นะคะอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้า19นี้นะคะก็จะมี สินค้ากับราคาสินค้ามาให้นะคะนักเรียนก็นำสิ่งเหล่านี้ไปสร้างโจทย์ปัญหาแล้วก็หาคำตอบเหมือนกับหน้าที่18เมื่อกี้นะคะ มาดูตัวอย่างของคุณครูนะคะ นักเรียน ก่อนอื่นนักเรียนรู้จักอุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้ไหมคะ รูปแรกคือรูปอะไรเอ่ย เครื่องปรับอากาศใช่ไหมคะ รูปที่2คือ เครื่องปิ้งขนมปังใช่ไหมคะรูปที่3เป็นรูป เตาอบไมโครเวฟนะคะเป็นไมโครเวฟ นะคะ ดังนั้นนะคะ3อย่างนี้นะคะนักเรียน คิดสร้างโจทย์ปัญหาจากให้มีราคาของสินค้าเหล่านี้ในโจทย์ปัญหาของนักเรียนด้วยนะคะไปดูตัวอย่างของคุณครูนะ คุณครูจะสร้างโจทย์ นี่นะคุณพ่อซื้อไมโครเวฟราคา 5,230 บาทซื้อเครื่องปิ้งขนมปังราคา540 บาทคุณพ่อต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ง่ายๆเลยข้อนี้ นำมาทำไมกันคะนักเรียน ใช่แล้วนะคะนำมา บวกกันนั่นเองนะคะ มาบวกกันก็จะได้คำตอบนะคะ ก่อนอื่นนะเรามาเช็คก่อนว่า เราสร้างครบไหมครบองค์ประกอบไหม นะอันที่หนึ่งคือสิ่งที่โจทย์บอก นะ นี่ใช่ไหมคะ มี2อย่างสิ่งที่โจทย์บอกมี2อย่างก็คือ ราคาของไมโครเวฟและราคาของเครื่องปิ้งขนมปังใช่ไหม แล้วก็สิ่งที่ นะโจทย์ต้องการทราบหรือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามใช่ไหมคะโอเคครบองค์ประกอบแค่นี้ถูกต้อง แล้วก็มา หาคำตอบนะคะ แบบนี้ ง่ายไหมนักเรียน อย่าลืมทำอีก2ข้อที่เหลือนะคะทำให้ครบหน้านะคะ ส่วนในหน้า 20 นะ หน้า 20 นั้นนักเรียน อาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ทำถึงแค่หน้า 19 ก็พอ หน้า 20 คุณครูไม่ได้กำหนดราคามาให้นะคะ ดังนั้นครูยก ผลประโยชน์ให้จำเลยคือหน้านี้ไม่ต้องทำก็ได้ หรือ แต่ถ้าใครอยากท้าทายนะคะ เป็นการฝึกตัวเอง กำหนดราคาสินค้าราคาผลไม้เองเลย แล้วก็สร้างโจทย์ปัญหาเองตอบเอง อันนี้คืออิสระนะคะ นักเรียนจะทำไม่ทำก็ได้นะคะข้อนี้นะ แล้วทีนี้นะหลังจาก นี้นะคะ นักเรียนเปิดไปดูที่หน้า 21 นะคะ เป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยที่ 1 นะ หน้า 21 22 นะคะ เป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยที่ 1 ให้นักเรียนทำนะคะ อาจจะทำในเล่มก่อนนะคะ พอทำในเล่มเสร็จแล้วตรวจคำตอบว่าโอเคถูกต้องแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำใน Google Form ให้คุณครูด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูจะส่งลิงก์ไป หลังจากที่นักเรียนดู คลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ก็ ฝาก ผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแลติดตามให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น คะแนนเก็บจริงๆนะคะ 20 คะแนนสำหรับรายวิชาคณิตศาสตร์เข้มข้นนะคะ ฝากนักเรียนทำแบบทดสอบอันนี้ด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาที่ไม่สามารถเข้าไปทำใน Google Form ได้เนี่ยนะคะนักเรียนแจ้งมาในไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในครั้งต่อไปนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืม